สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Darwin
ดาว Nana
วันนี้พวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับอะไรคะ
พูดถึงการทำแบรนด์สินค้าค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ไปไปเลยไปเลย
ไปเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะออกมาพูดเกี่ยวกับการทำแบรนด์สินค้า การทำแบรนด์สินค้าคือการที่เราจัดทำสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้น เพื่อผลิตและจัดจำหน่าย และยังสร้างประโยชน์สร้างรายได้ให้กับตนเอง แถมยังสร้างประโยชน์ให้กับสังคมอีกด้วย เพราะว่าการที่เราทำสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นเนี่ย เราจะต้องมีการจ้างลูกมือ เพื่อที่จะให้มาช่วยการผลิตเนี่ยให้มันสะดวกแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้น แบรนด์นะคะเราสามารถคิดขึ้นเองได้เลยค่ะ เราควรจะเลือกคำที่สั้นแล้วก็จำง่าย ควรจะมีศิลปะในการตั้งชื่อ ยกตัวอย่างเช่นของพวกเรานะคะ มีการตั้งชื่อแบรนด์ขึ้นนั่นก็คือ เอ็ม จี พี ดี ไอ วาย นะคะ ที่มาของชื่อคือการที่เรานำตัวย่ออักษรของสมาชิกมารวมกัน ยิ่งเป็นคำที่สั้น มันก็จะจำง่ายมากขึ้น คนส่วนใหญ่ก็จะสามารถจำชื่อแบรนด์ของเราได้ค่ะ
ก็คือหลักการและเหตุผลของแบรนด์เรานะคะก็คือลงมือทำง่ายแล้วก็นำทรัพยากรจากธรรมชาติ มาประดิษฐ์เพื่อใช้ประโยชน์แล้วก็สร้างรายได้ โดยการนำไม้แล้วก็เศษไม้มาประดิษฐ์ มาทำเป็นกระปุกออมสินจากธรรมชาติค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์ของพวกเรานะคะ คือการนำเอ่อของเหลือใช้หรือสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วนำมานำกลับมารีเมคใหม่ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
และวิธีดำเนินการของเรานะคะ เราทำกันเป็นระบบ นั่นก็คือการเขียนแบบแผนของธุรกิจ มอบหมายงานให้แต่ละฝ่าย เริ่มผลิตและออกแบบโลโก้ค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ เนื่องด้วยผลิตภัณฑ์ของเราเกิดจากความคิดสร้างสรรค์หรือ ดี ไอ วาย ทำให้หยิบจับหรือใช้สอยได้ง่าย โดยผลิตภัณฑ์ที่เราทำจะมีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโมเดลเล็กๆที่ใช้ประดับบ้าน หรือกล่องอุปกรณ์ที่ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นใส่ของหรือกล่องดินสอ ที่มีลวดลายน่ารักและน่าใช้ และราคานะคะ สามารถจับต้องได้และใช้ได้ในทุกเพศทุกวัยด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับการทำแบรนด์ของเรานะคะ เราต้องวางแผนอย่างเป็นระบบอย่างเช่น ตั้งชื่อแบรนด์ หาหลักการและเหตุผลวัตถุประสงค์ของแบรนด์ วางแผนการดำเนินการผลิต สุดท้ายก็คือประโยชน์ที่จะได้รับนะคะ ค่ะ วันนี้เราขอจบการนำเสนอการสร้างแบรนด์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ